ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สปอร์ตวันสื่อชั้นนำในเยอรมันรายงานว่า ฟลอเรียน เวียสกำลังพยายามช่วยผลักดันในการย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูล แม้ว่าตอนนี้การเจรจาระหว่างลิเวอร์พูลและไบเออร์เลเวอร์เซนสำหรับฟลอเรียน เวียสนั้นยังคงดำเนินต่อไป แต่มีสิ่งหนึ่งที่มันค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆก็คือ นักเตะต้องการเล่นให้กับลิเวอร์พูลเท่านั้น และเขาเองก็ยืนยันเรื่องนี้กับทางต้นสังกัดไปแล้วเช่นกัน เพลย์เมเกอร์ทีมชาติเยอรมันวัย ยี่สิบสอง ปีแสดงความชัดเจนของเขาในการย้ายไปที่ลิเวอร์พูลต่อเลเวอร์คูเซ่นแล้วในเวลานี้ และเขาหวังว่าพวกเขาจะทำข้อตกลงนี้ให้เกิดขึ้นได้ในที่สุด เขาหวังว่าเลเวอร์คูเซ่นจะรับข้อเสนอในไม่ช้านี้ ปัจจุบันตอนนี้แม้ว่าลิเวอร์พูลและเลเวอร์คูเซ่นจะยังคงตกลงเรื่องค่าตัวของนักเตะไม่ได้ แต่เวียสเตรียมพร้อมและรอไฟเขียวให้เข้าร่วมตรวจร่างกายกับลิเวอร์พูลได้ในทุกเวลา Breaking ฟาบริโซ โรมาโนรายงานว่าข้อตกลงของฟลอเรน เวียสกำลังคืบหน้าไปด้วยดีระหว่างลิเวอร์พูลกับไบเออร์เลเวอร์เซนขณะนี้ การเจรจาอยู่ในขั้นตอนการคืบหน้าอย่างมากแล้ว ฟาบริโซ โรมาโนคาดว่ามิลอส เคอร์เคสแบ็กซ้ายจากบอร์นมัธจะย้ายไปร่วมทีมกับทางลิเวอร์พูลได้ในที่สุด ท้ายที่สุดแล้วลิเวอร์พูลและบอร์นมัธจะเจรจาและตกลงกันได้ในเรื่องค่าตัวของผู้เล่นรายนี้เนื่องจากว่าริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาของหงส์แดงมีความสัมพันธ์กับทางบอร์นมัธหลังจากที่เขาเคยรับตำแหน่งผอ.กีฬาของที่นั่นมาแล้วเช่นกัน ลิเวอร์พูลกำลังก้าวหน้าในการเจรจาไปมากแล้วกับทางบอร์นมัธและผู้เล่นเองก็ยืนยันด้วยตัวเองแล้วว่าเขาต้องการย้ายไปที่ลิเวอร์พูลเท่านั้นอีกด้วยส่วนมาร์คแม็กอาดัมนักข่าวจากสกายสปอร์ตเองก็เปิดเผยว่านี่จะเป็นสัปดาห์ที่สำคัญอย่างมากสำหรับลิเวอร์พูลในการคว้าตัวมิลอส เคอร์เคสไปร่วมทีม จะย้ายไปทำไมดิอาซยันมีความสุขกับการเล่นให้ลิเวอร์พูล หลุยส์ ดิอาซแนวรุกฟอร์มแรงของลิเวอร์พูลยืนยันตนมีความสุขดีในถิ่นแอนฟิลด์และไม่คิดย้ายไปไหนทั้งนั้นหลังนักเตะตกเป็นข่าวว่าแจ้งความประสงค์อยากอำลาถิ่นแอนฟิลด์ช่วงซัมเมอร์นี้ ช่วงที่ผ่านมาสื่อหลายสำนักรายงานไปในทิศทางเดียวกันว่าอนาคตของสตาร์ทีมชาติโคลอมเบียไม่มีความแน่นอนหลังการเจรจาเรื่องขยายสัญญาฉบับใหม่ยังไม่มีความคืบหน้าด้วยเหตุนี้ทำให้บาร์เซโลนาและอัลฮิลาลจับตามองสถานการณ์นักเตะอย่างใกล้ชิดอย่างไรก็ตามดิอาซยืนยันชัดเจนว่ามีความสุขดีกับลิเวอร์พูลและไม่ต้องการย้ายไปที่ไหนทั้งนั้น ผมรู้สึกว่าผมกำลังผ่านช่วงเวลาที่ดีจริงๆ ผมมีความสุขมากที่อยู่ที่นี่ ได้เป็นส่วนหนึ่งของสถาบันนี้ นี่คือสโมสรที่สุดยอดและมีเพื่อนร่วมทีมชั้นยอดอยู่รายล้อมตัวผม ตั้งแต่ตอนที่ผมย้ายมาที่นี่ผมรู้สึกภาคภูมิใจเป็นที่สุด ผมพยายามทำงานหนักเพื่อสิ่งนี้มาตลอดและการได้เห็นว่าทุกวันนี้สิ่งต่างๆกำลังดำเนินไปด้วยดีทำให้ผมภูมิใจมาก และผมมีความสุขจริงๆ เพราะนี่คือผมทำงานหนักเพื่อสิ่งนี้ แต่เราไม่ได้อะไรเลยถ้าหากไม่มีเพื่อนร่วมทีมของเรา เราคือทีมเดียวกัน กองหน้าและปีกพยายามมาตลอดเพื่อช่วยยิงประตูและแอสซิสต์ สำหรับตอนนี้จำนวนตัวเลขที่ผมทำได้ มันสนับสนุนสิ่งที่ผมพูด การได้ลงเล่นและทำผลงานได้ดี ได้รับการสนับสนุนจากทีมในแนวทางที่ผมเล่น แน่นอนว่ามันเป็นความสุขมากๆ ดิอาซกล่าว ปีเป้เซียร่านักข่าวชาวโคลอมเบียยืนยันว่าลิเวอร์พูลไม่ได้พิจารณาข้อเสนอใดๆสำหรับการขายหลุยส์ ดิอาซออกจากทีมไป โดยสโมสรให้ความสำคัญกับการต่อสัญญาของเขามากที่สุดในเวลานี้ แต่หากไม่สามารถบรรลุข้อตกลงได้ลิเวอร์พูลก็ยินดีที่จะขายปีกทีมชาติโคลอมเบียวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้ออกจากทีมไปเช่นกัน ทั้งนี้ลูโชเองก็เปิดใจที่จะต่อสัญญากับลิเวอร์พูล แต่เขาก็ไม่ได้ตัดความเป็นไปได้ในการย้ายไปยังลีกซาอุดิอาระเบียและเปิดใจในการย้ายไปบาร์เซโลนาอีกด้วย ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าตลาดซื้อขายนักเตะรอบแรกจากทั้งหมดสองรอบในช่วงซัมเมอร์นี้เปิดขึ้นแล้ว โดยจะเริ่มต้นจากช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบ มิถุนายนนี้เป็นช่วงแรก และจากนั้นจะเริ่มต้นอีกครั้งในช่วงวันที่ สิบหก มิถุนายนถึงวันที่ หนึ่ง กันยายนรอบที่สอง โดยตลาดซื้อขายผู้เล่นนี้ถูกสร้างขึ้นด้วยจุดมุ่งหมายเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมในการแข่งขันชิงแชมป์สโมสรโลก ระยะเวลาการเจรจารอบแรกจะเริ่มวันนี้สิ้นสุดวันที่ สิบ มิถุนายน แต่สโมสรที่ไม่ได้อยู่ในฟุตบอลโลกก็สามารถเซ็นสัญญาและขายนักเตะได้ เช่นเดียวกับกรณีของลิเวอร์พูล หงส์แดงจะเริ่มตลาดซื้อขายนักเตะด้วยการขายเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนให้กับเรอัลมาดริดด้วยค่าตัวราคา สิบ ล้านยูโรให้เรอัลมาดริดและซื้อเจเรมี่ฟริมปงมาจากไบเออร์เลเวอร์เซนในราคา สามสิบห้า ล้านยูโร และเมื่อสิ้นสุดวันที่ สิบ มิถุนายนนี้ ซึ่งเริ่มในวันที่ สิบหก มิถุนายน และสิ้นสุดในวันที่ หนึ่ง กันยายน ในที่สุดไมเคิลเอ็ดเวิร์ดและริชาร์ดฮิวตอนนี้ถึงเวลาพวกคุณแสดงฝีมือกันอย่างเต็มที่แล้ว ตามรายงานของเอียนดอยนักข่าวจากลิเวอร์พูลเอ็กโคระบุว่าลิเวอร์พูลได้เริ่มต้นกระบวนการในการสรรหาผู้ช่วยผู้จัดการทีมคนใหม่ของอาร์เนอร์แล้วในเวลานี้ หลังจากที่จอห์นไฮติงกาออกจากทีมไปเพื่อเข้ารับตำแหน่งหัวหน้าโค้ชที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ณ ตอนนี้มีชื่อของมาริโน ปูซิต เอเตียน ไรเนน และเดอะเคาทั้งสามคนนี้อยู่ในกลุ่มผู้ที่ได้รับการพิจารณาให้เขารับตำแหน่งแทนที่ไฮติงกาในเวลานี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ในรายของปูซิตและไรเนนเคยร่วมงานกับทางอาร์เนอร์มาแล้วที่เฟเยนูร์ดและเฮดโค้ชหงแดงก็พยายามที่จะนำทั้งสองคนนี้มาที่สโมสรลิเวอร์พูลเมื่อเขาได้รับแต่งตั้งในช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว แต่อย่างไรก็ตามปูซิตปฏิเสธคำเชิญเนื่องจากเขาต้องการทำงานเป็นโค้ชที่สโมสรชัคตาโดเนตในขณะที่ไรเนนถูกรัฐบาลอังกฤษปฏิเสธใบอนุญาตทำงานไปในครั้งนั้น สิ่งที่น่าสนใจก็คือไรเนนนี่คือหนึ่งในทีมงานที่อาร์เนอร์ต้องการอยากที่จะได้ตัวเขามาร่วมทีมมากที่สุดคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ เพราะเขาคือผู้เชี่ยวชาญโค้ชด้านลูกเซตพีซและนอกจากนี้เขายังเป็นนักวิเคราะห์และที่ปรึกษาทางเทคนิคของสโมสรได้ด้วย เรียกได้ว่านี่คือหนึ่งในบุคคลที่มีคุณภาพสูงอย่างมากเลยทีเดียว หวังว่าถ้าหากลิเวอร์พูลตัดสินใจพยายามเอาตัวไรเน่นมาอีกครั้งจากเฟนูร์ดเชื่อว่าเจ้าตัวเองก็พร้อมที่จะตอบรับในทันทีและหวังว่าเขาจะมีสิทธิ์ได้รับใบอนุญาตในการทำงานในสหราชอาณาจักรได้ในที่สุดนะครับ พึ่งตกลงหงเตรียมคว้าเคลเลเฮอร์เฝ้าเสา สิบแปด ล้านปอนด์ เบรนท์ฟอร์ดบรรลุข้อตกลงกับลิเวอร์พูลเตรียมเซ็นสัญญาควีวินเคลเลเฮอร์มาเป็นมือหนึ่งคนใหม่ด้วยค่าตัว สิบแปด ล้านปอนด์ มาร์คเฟคเคนมือหนึ่งคนปัจจุบันกำลังจะย้ายไปอยู่กับไบเออร์เลเวอร์เซนทำให้เบรนท์ฟอร์ดต้องมองหาผู้รักษาประตูรายใหม่ เคลเลเฮอร์เหลือสัญญาแค่ปีเดียวเท่านั้นและลิเวอร์พูลอยากที่จะเรียกตัวให้ได้ในระดับ ยี่สิบ ล้านปอนด์หลังเขายังได้รับความสนใจจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดลีดยูไนเต็ดและบอร์นมัธด้วย อย่างไรก็ตามพวกเขาบรรลุข้อตกลงกับเบรนท์ฟอร์ดแล้วว่าจะปล่อยเคลเลเฮอร์ไปร่วมทีมในราคา สิบแปด ล้านปอนด์ พึ่งพิฆาตสนใจเคลเลเฮอร์มาตั้งแต่ก่อนพวกเขาดึงเฟรเคนมาร่วมทีมแต่ทีมดังแห่งเมอร์ซี่ไซด์เพิ่งเปิดกว้างที่จะปล่อยนายด่านวัย ยี่สิบหก ปีออกไปเพราะได้จอร์จี้มามาดัสวิลลี่มาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ เคลเลเฮอร์ก็อยากหาโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงและการเข้าร่วมทีมของมามาดัสวิลลี่หมายความว่าโอกาสจะแย่งมือหนึ่งที่ลิเวอร์พูลของเขายิ่งน้อยลงอีก ฤดูกาลที่เพิ่งจบไปนั้นเคลเลเฮอร์ผ่านการเฝ้าเสาเป็นตัวจริงไปสิบนัดจากช่วงที่อาริซอนพบกับอาการบาดเจ็บ เฮเมียเฮากริมสันกุนซือของทีมชาติไอร์แลนด์ก็บอกอย่างตรงไปตรงมาว่าต้องการให้เคลเลเฮอร์ย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์เพื่อโอกาสลงสนามที่มากขึ้น มิเชลลิสจากออปตาโจรายงานว่าควีนเคลเลเฮอร์มีอัตราการชนะสูงสุดในบรรดาผู้รักษาประตูทุกคนที่ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลมากกว่า ห้าสิบ นัดในทุกการแข่งขันในประวัติศาสตร์ของสโมสร เคลเลเฮอร์ หกสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อลิสันเบเกอร์ หกสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เน็ตดอย หกสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ บูสกอเปล่า ห้าสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซานเดอร์เวสเตอร์เฟล ห้าสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ เบิร์ดซาไลเตอร์ ห้าสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เรครีเมนส์ ห้าสิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เปเป้เลน่า ห้าสิบสาม มจุดสามเปอร์เซ็นต์ เหลือสัญญา สิบสอง เดือนสุดท้ายย้ายไปในราคา สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ รวม add-on เพิ่มเป็น สิบแปด ล้านปอนด์ การย้ายไปเบรนท์ฟอร์ดที่เป็นสโมสรที่มีความสัมพันธ์ที่ดีเยี่ยมกับลิเวอร์พูลนั้นจะช่วยให้เขาพัฒนาได้ดียิ่งขึ้น และน่าจะเป็นตัวจริงได้ในทันทีอีกด้วย หนึ่งในผู้เล่นลิเวอร์พูลที่มีความเป็นมืออาชีพมากที่สุดคนหนึ่งเลยทีเดียว และดีพอแล้วที่จะเป็นมือหนึ่งของสโมสรที่ไหนก็ได้ และในที่สุดเคลเลเฮอร์ก็สมหวังกับความต้องการของเขาสักทีนะครับ แบเดน underscore แอล เอฟ ซี รายงานว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะเซ็นสัญญากับซูเปอร์สตาร์เพราะเราต้องการสร้างพวกเขาขึ้นมาเอง หนึ่งในประโยคที่เจอร์เกนคล็อปเคยกล่าวเอาไว้และเขาก็ทำมันได้จริงๆในยุคของเขา มีนักเตะหลายต่อหลายคนที่พัฒนาฝีเท้าจนกลายเป็นระดับโลกไปเลย และขณะที่เขาเดินจากสโมสรลิเวอร์พูลไปเขาก็ยังคงทิ้งผู้เล่นที่จะก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะระดับโลกในอนาคตข้างหน้านี้อย่างไม่ต้องสงสัย ความสำเร็จของพี่น้องตระกูลแม็กอลิสเตอร์ เควินแม็ค อัลลิสเตอร์พี่ชายคว้าแชมป์ลีกเบลเยียมครั้งแรกให้กับยูเนียนแซงกิลโรสในรอบ แปดสิบเจ็ด ปี ส่วนอเล็กซิสแมค อัลลิสเตอร์ผู้น้องก็คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูลได้สำเร็จเช่นกัน เป็นความน่าภาคภูมิใจของตระกูลแมค อัลลิสเตอร์จริงๆ ที่ทั้งคู่คว้าตำแหน่งแชมเปี้ยนในวันเดียวกัน ถือเป็นช่วงเวลาพิเศษสำหรับครอบครัวของพวกเขาเลยทีเดียว หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ